สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 13 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องหินในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เรื่องหินในท้องถิ่นนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ซึ่งในเรื่องของหินในท้องถิ่นเราจะแบ่งหัวข้อการเรียนรู้ออกเป็น 4 หน่วยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหัวข้อแรกค่ะ เรื่องประเภทของหินและการเกิดหินนะคะ หัวข้อที่ 2 วัฏจักรของหิน หัวข้อที่ 3 ซากดึกดำบรรพ์และหัวข้อสุดท้ายก็คือประโยชน์ของหินและแร่ค่ะ สำหรับตัวชี้วัดของเรานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวชี้วัดค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เราจะต้องสามารถเปรียบเทียบกระบวนการเกิดหินอัคนี หินตะกอน และหินแปรค่ะ และอธิบายวัฏจักรหินจากแบบจำลองได้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ บรรยายและยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของหินและแร่ในชีวิตประจำวันจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ และข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายค่ะ เราต้องสามารถสร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดซากดึกดำบรรพ์และคาดคะเนสภาพแวดล้อมในอดีตของซากดึกดำบรรพ์ได้นั่นเองนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ตัวชี้วัดด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของหินในท้องถิ่นนะคะ หินที่พวกเราเห็นอยู่ทั่วไปตามท้องถิ่นของเรานะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกันก่อนนะคะ ว่าหินนะคะคือมวลของของแข็งค่ะ ที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดมารวมกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เรียกง่ายๆก็คือว่าหินเป็นของแข็งชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกิดจากการรวมตัวกันของแร่นะคะ ตั้งแต่ชนิดเดียวกันหรือว่าตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะ มารวมกันค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่จะมีองค์ประกอบมาจากเปลือกโลกนะคะ ซึ่งนักธรณีวิทยานะคะ ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับหินค่ะ และได้แบ่งหินออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ตามลักษณะการเกิดหินนะคะ ได้แก่หินอัคนี หินตะกอน และก็หินแปรนั่นเองค่ะ ซึ่งในท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่นะคะ ก็จะพบหินอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะคะ อยู่ทั่วไปเลย เช่นเดียวกับท้องถิ่นอื่นๆในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีทรัพยากรหินเป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมคะ กระจายกันอยู่ทั่วทุกจังหวัดเลย ซึ่งหินส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีแร่เป็นส่วนประกอบค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าในภูมิประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะ มีดินที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งของแม่น้ำนะคะ ดังนั้นค่ะ การเกิดหินนะคะ บางครั้งก็เกิดจากการพัดพาตะกอนนะคะ มาจากแม่น้ำนะคะ การทับถมกันเป็นเวลานานนะคะ รวมถึงหินเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ มารวมตัวกันนะคะ จากแร่ธาตุหลายๆชนิดค่ะ ประกอบกันขึ้นมาเป็นหินนั่นเองค่ะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีแหล่งหินอยู่มากมายเลย ซึ่งก็จะมีหินอยู่เกือบทุกประเภทเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหินตะกอนค่ะ แล้วก็เราก็สามารถนำหินแต่ละประเภทนะคะ มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้เลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของหินหลักๆนะคะ ก็จะใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆค่ะ เช่นอาคาร บ้านเรือน เขื่อน ถนน กำแพงนะคะ ซึ่งการสร้างสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของหินแล้วก็ปูนนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำหินมาแกะสลักเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นอนุสาวรีย์ได้ด้วยนะคะ หรือนำมาสร้างเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆค่ะ อย่างเช่นครกหรือว่าโม่หินนะคะ หินลับมีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำหินนะคะ ไปประดับตกแต่งอาคารสถานที่ต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นประโยชน์หลักๆ ของหินในท้องถิ่นของเรานะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆค่ะ ได้สำรวจหินที่อยู่ในบริเวณที่อยู่อาศัยของนักเรียน หรือว่าหินในท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเลือกมา 3 ก้อนนะคะ แต่ละก้อนให้นักเรียนวาดรูปลงไปพร้อมบอกลักษณะของหินก้อนนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในรูปนี้นะคะ คุณครูเลือกมา 1 ก้อนนะคะ คุณครูก็จะวาดรูปลงไปนะคะ หินที่คุณครูเห็นนะคะ จากที่คุณครูดูแล้วก็จะมีลักษณะสีขาวปนกับจุดๆสีดำๆถูกต้องไหมคะ แล้วก็เมื่อสัมผัสดูแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกหยาบนะคะ แล้วก็ลักษณะของหินก้อนนี้ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีรูพรุนอยู่ด้วยนะคะ ก็ให้นักเรียนค่ะ สังเกตหินที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาคนละ 3 ก้อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบุลักษณะของหินก้อนนั้นๆ ลงไปด้วยตามตัวอย่างของคุณครูนี้เลยนะคะทำใส่สมุดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ